ด้านการสั่งสอนเผยแผ่ การสั่งสอนเผยแผ่นับเป็นหน้าที่หลักประการหนึ่งของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นหน้าที่ที่พระพุทธเจ้าทรงมอบหมายแก่พระสงฆ์สาวกให้ช่วยกันปฏิบัติ ตั้งแต่เริ่มแรกก่อตั้งพระพุทธศาสนา เพราะเป็นหน้าที่ที่จะสร้างประโยชน์สุขให้แก่ชาวโลก หรือกล่าวอย่างรวมๆก็คือ เป็นหน้าที่เพื่อการอนุเคราะห์โลก ดังจะเห็นได้ว่า เมื่อเกิดมีพระสงฆ์สาวกที่เป็นพระอรหันต์ชุดแรกขึ้นหกสิบรูป หลังจากพระพุทธเจ้าเริ่มประกาศพระศาสนาเพียงห้าเดือน พระพุทธองค์ก็ทรงส่งพระสงฆ์สาวกชุดแรกนั้น